สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชมเห็ดปลวกเกิดขึ้นอยู่ที่อู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่งนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังนั่งเก็บเห็ดปลวก ตรงนี้จะเป็นใต้โคนต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็มุมทางโน้นจะเป็นใต้โคนต้นกล้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณแม่กำลังเก็บเห็ดปลวก ไม่ได้ไปต้องไปเก็บไกลที่ไหนเลยค่ะ เก็บอยู่ในอู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่งของพวกเรา เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ สมัยก่อนตรงนี้ครูมัจฉาเอาฟางมากองทับถมเอาไว้ ตรงนี้ค่ะ ดอกเล็กๆกำลังเกิดขึ้นค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็กำลังขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นใต้โคลนต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ ตอนนี้คุณแม่กำลังนั่งเก็บเห็ดโคนอยู่ใต้โคนต้นกล้วยนะคะ คุณแม่ได้เยอะยัง
มันเยอะเลย
ไหนดูคุณแม่นี่นะคนนี้คุณแม่กำลังเก็บเห็ด โอเค ตรงทางโน้นดอกมันตูม ทางโน้นดอกมันตูม แต่ดอกบานมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ดอกบานแล้ว โอ้แบบ คือจะบอกว่าทึ่งมากเลย <laughs> อยู่ที่อู่ข้าวน้ำฟาร์มมิ่งจะมีเห็ดปลวกเกิดขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ จะให้ชมนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังเริ่มเก็บ จะให้ดูในตะกร้าของคุณแม่ เนี่ยค่ะ วิธีการเก็บของคุณแม่
ย้ายอยู่ฝั่งไหนถึงกับมีได้ย้าย
ฮะ <laughs> มีผู้มาช่วยงานอยู่ในอู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่ง เป็นเครือข่ายของอู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่งนะคะ มาช่วยงานอยู่ในฟาร์มเนาะ ตอนนี้คุณแม่กำลังเก็บเห็ดอย่างเมามัน <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น คือไม่เคยได้เก็บอยู่ที่ใกล้ๆเนาะ พอได้มาเก็บอยู่ที่ใกล้ๆแล้วโอ้โหแบบ อันนี้หน่อกล้วยกำลังแทงหน่อออกมา ตรงนี้ดินอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เอาฟางข้าวมากองทับถมเอาไว้ ถ้าใครจำได้เมื่อสมัยแรกที่ครูมัจฉามาอยู่ที่สวนของคุณแม่เนี่ย เอาฟางห่อมากองทับโคนต้นกล้วยโคนต้นมะม่วงเอาไว้ แต่ตอนนี้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเห็ดปลวกเกิดขึ้นเต็มโคนนะคะเนี่ย ได้กินแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะแกงเห็ดโคนให้กิน เดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้ามีอะไรดีๆเด็ดๆจะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ